มาและ
สวัสดีครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
นี่เกมแรกใช่ไหมทุกคน
Welcome to my playground.
เกมแรก นะครับนี่
Ready for a joke now?
เกมที่ 2แล้ว ตกหนักมากเลย
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
มีกี่ตัว มี4ตัว มี4ตัวทุกคนมี4ตัว เก็บปืนด่วน เก็บปืนด่วน
ได้ปืนแล้ว
โหได้ปืนอะไรครับเนี่ย โธ่ผมได้ปืน ผมได้ปืน ผมได้ปืนอะไรไม่รู้ นั่นไงผมได้ปืนอะไรไม่รู้เอ้ยทำไม
ขอของหน่อย
พี่เกล เกลต่อยมัน พี่เกลต่อยมัน
แชทไปในกลุ่มแล้ว
ต่อยมันพี่เกลแชทไปในกลุ่มแล้วโอเค พี่เกลชุบ พี่เกลชุบมาไม่ทัน เก็บปืนผมเลยพี่เกล
อากาศเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ฝนตกหนักมากนะทุกคนตอนนี้ พี่เกลยิงมัน เอามาเลยพี่เกลยิงมัน เอาพี่เกล พี่เกลล่วงสวย ชุบพี่เกลหน่อย
ช่วยด้วย
อาการเป็นแบบที่แชทไป
อากาศเป็นแบบนี้ครับโอเคเดี๋ยวไปอ่าน เดี๋ยวไปอ่าน ตอนนี้ ไอ้มันเข้าดูไม่ได้อ่ะ มันเข้าดูแชทไม่ได้นะ ตอน stream อ่ะ มันดูแชทไม่ได้อ่ะ
ขอบคุณนะ
Double kill. Triple kill.
สวัสดีครับพี่วาลินไทน์สวัสดีครับ เก็บเค้กดีกว่าปะ เก็บเค้กกันทุกคน เก็บเค้กดีกว่า
ไม่ได้อยู่กับแม่
อยู่กับใครอ่ะ
Welcome to my playground. Ready for a joke now?
อยู่กับใคร ไปเก็บเค้กกัน
เดือนหน้า
อ๋อเดือนหน้าไม่ได้อยู่กับแม่ เดือนนี้อยู่กับแม่ เก็บเค้กก่อน เฮ้ยรอต้องรอเค้กหมด ต้องรอเค้กก่อนนะทุกคนเฮ้ย มีคนเดินอยู่กับเพื่อนเหรอ เก็บเค้กก่อน
ไปที่คลังแสง
เอ๊ะทำไมเก็บเค้กไม่ได้อ่ะ เอ๊ะทำไมรอนาน
วันเกิดหนู
ไม่ได้อยู่กับแม่เดือนหน้า วันเกิดหนู ฮะ อย่างอ่ะ อ๋อเดือนหน้าวันเกิดหรือเปล่า เดือนนี้ไม่ได้อยู่กับแม่เดือนหน้าวันเกิดถึงจะได้อยู่เหรอใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ไป ยิงมันกันทุกคน ไปยิงมันกันเอ้ยผมโดนละเอ้ยผมโดนละเอ้ย ใครยิงอ่ะ
วันนี้ไม่ได้อยู่กับแม่
อ๋อวันนี้ไม่ได้อยู่กับแม่
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
วันนี้ไม่ได้อยู่กับแม่ มันอยู่ตรงนั้นเหรอ
ช่วยด้วย
เหรียญไม่พอเพื่อนเดี๋ยวไปหาเหรียญก่อนนะแป๊บนึง ขาดเหรียญนึงอ่ะ
เดือนกรกฎาคมวันที่ 7 ถึงวันเกิดหนูแล้ว เย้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 
อ๋อ birthday ครับ birthday นะคะ birthday ล่วงหน้า1 เดือนครับ birthday ล่วงหน้านะ ล่วงหน้าไกลเกินไปไหมไกลเกินไปไหม เฮ้ยไม่มีกระสุนเลยเหรอ โอ้โหเพิ่งได้
ขอของหน่อย
ยิงตัวเดียว โอ้ Barrett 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 มีคนชุบกันหรือเปล่าไม่ใช่
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
โอเคข้างบนมีคน สวัสดีพี่เชอแตมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เชอแตม โอ้มันวิ่งเร็วมากด้วยคนวิ่งเร็วมากเลย เอามันโดนยิง เดี๋ยวมันต้องเจอเนี่ย ดาว กระสุนหมด ไม่มีกระสุนเลยปืนอะ คิดเอาเองแล้วกันทุกคนปืนไม่มีกระสุนเลย เฮ้ยมันหาย
Double kill.
เฮ้ยมีเก็บเสียงด้วยโอ้มันมีที่อัพพอดีเลย
สิริไม่อ่านแล้ว
อ่านมันยาวไปแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้สงสัยมันจะยาวไปมันเลยไม่อ่าน ถ้าพี่พูดแบบนี้พี่ทำไมไม่พูดชาหน้า ถ้าพี่พูดแบบนี้ทำไมพูดไม่ชาหน้า อันนี้เกมที่สองทุกคน
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ตาย ตายตายตาย
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วทุกคน แล้วพอก็หยิบล่าหัวแล้วก็ตายเลยทันทีอ่ะ
กี่เกมเลิก
quest น่าประมาณ8เกมพี่ น่าจะ8เกมนะถ้าจำผิด quest อะ ทำ quest เสร็จแล้วเดี๋ยวไป live คุยกัน เอ๊ะเหลือ11แล้วทุกคน เฮ้ยเพื่อนโดนตรงไหนวะ โอ้เพื่อนโดนโคตรไกลอะ เพื่อนโดนโคตรไกลเลยอะ วิ่งหาเพื่อนก่อนนะทุกคน วิ่ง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 ออกไปให้มาแล้วลอก สวัสดีครับทุกคนโอ้ย
หายใจบ่ออก
ลงไปแล้วลงไปแล้ว ล่วง
มาแล้วพี่นัทมาช้าหน่อย
สวัสดีครับ
Triple kill.
เก็บของตรงนี้
โคตรโหดล่วงสองเลย
Quadra kill.
โหดจัดประหลัดบอก
ไปที่คลังแสง
จำหนูได้ไหม
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
จำไม่ได้อ่ะ จำไม่ได้ใครอ่ะที่ไม่อาบน้ำเป็น 4-5 วันป่ะที่แม่บอกป่ะ ที่แม่กับพ่อบอกว่าไม่อาบน้ำ4-5 วันป่ะ ทำไมคนเดียวกันป่ะ น่าจะคนเดียวกันนะ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เหรอคนละคนเหรอ เฮ้ยคนไหนวะไม่อาบน้ำ4-5 วันนะ ไม่รู้คนไหนละ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ใช่พี่ขนมเป็นโควิดครับทุกคนพี่ขนมเป็นโควิดนะ
ขอของหน่อย
เฮ้ยเพื่อนร่วง เฮ้ยมีคนลงมา
หนูชื่อแตงกิ้วนะ ฮ่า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 
เฮ้ยมันวิ่งไปไหนวะ ไปชุบเพื่อนก่อนดีกว่า ไปชุบเพื่อนก่อน Thank you
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบ
โอเค
พี่
ศัตรู
ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ
กำลังไปชุบกำลังไปชุบ ชุบแล้วชุบแล้ว ว้าว ว้าว เหลือ11ตัวแล้วทุกคน
live มากี่นาทีละ
ตอนนี้เหรอน่าจะ8 นาทีละ เฮ้ยล่วงโธ่เอ้ย ล่วงได้ไงอ่ะ เฮ้ยใครยิงอ่ะ ใครยิงวะ มันยิงอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนั่นตรงนี้
ไม่ใช่ 30 นาทีหรอ
เฮ้ยไอวอมันแข็งจังอะไอวอชุดนี้ ทุกคนไอวอมันแข็งมากอะ ทำไมไอวอมันแข็งกันนะยิงไม่แตกเลยไอวอ ไอวอแข็งมากนะ เฮ้ย เยอะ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  ช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อยได้ไหม พี่เกลช่วยเพื่อนได้ไหมพี่เกล ช่วยไม่ได้เหรอเดี๋ยวผมช่วยเอง ช่วยไม่ได้เดี๋ยวผมช่วยเอง
Dominating.
ช่วยไม่ได้เดี๋ยวผมช่วยเองอ๋อช่วยได้แล้ว
ปวดหัวจะตายแล้วเว้ยเว้ยเว้ย
ปวดหัวจะตายแล้ว
ไลฟ์เร็วจัง
ไลฟ์เร็วจัง
เปลี่ยนเสียงได้ไหม
เปลี่ยนเสียงได้ไหม เสียงผมแหบทุกคนวันนี้เสียงผมแหบนะ เฮ้ยไอ้วอร์มเยอะจังอ่ะมันเพิ่งลงมาไม่ใช่เหรอ ทำไมไอ้วอร์มเยอะขนาดหลังมา
Unstoppable.
ทำไมไอ้วอร์มมันเยอะจังวะ มันยังอยู่ไหมน่ะ มันยังอยู่เหรอ ไอ้บอยไปเชี่ยข้างหลัง เฮ้ย ไอ้วอร์มมันเยอะมากทุกคน
หนูชื่อแทงกิ้วเป็นน้องพี่แตงอีก
ชุบก่อน